สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะชวนพี่น้องมาทำน้ำยาซักผ้าใช้เอง วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะจะต้องมีประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือภาชนะกวนนะครับภาชนะกวนจะต้องเป็น ก้นถังจะต้องเรียบนะครับเพื่อที่จะได้สะดวกเวลา เวลาเรากวนนะครับ และสองก็คือ ชุด น้ำยา เรียกว่าเป็นชุดน้ำยา นะครับผมซื้อมาเป็นชุดซื้อไว้นานแล้วนะครับ นี่ครับ เป็น เรียกว่า Texapon n เจ็ดสิบ นะครับก็คือหัวแชมพูนะครับ หัวแชมพูอาจจะ ลำบากนิดนึงครับพี่น้องเพราะว่า ผมเก็บไว้นาน จน มันแตกเละเทะหมด ครับ เก็บไว้นานจนลืมจนแตกเละเทะหมด นะครับ เลยต้องค่อยๆนะครับดูสิจนมัน พังหมดแล้วนะครับมัน เปื่อยยุ่ย ร่วมปีแล้วมั้งเนี่ยผม ซื้อแล้วก็เก็บแล้วก็ลืม นะครับ ซื้อแล้วก็เก็บแล้วก็ลืมนะครับผมจะเทไปทั้งหมดนี่เลย อืมนะครับ เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งกิโล อืม นะครับ ขออนุญาตวางก่อน ต่อไปตัวที่สอง ตัวที่สอง เป็นสาร ขจัดคราบนะครับเรียกว่า Last ห้าสิบ หรือ L เอ ห้าสิบ นะครับ ครึ่งกิโลนะครับ Last ครึ่งกิโลผมจะเทไปทั้งหมดเลย นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขจัดคราบนะครับ ทำให้เสื้อผ้าสะอาด อืม เอาถุง ล้างมืออีกรอบ เพราะว่ามันเป็นหัว เรียกว่า มันคือหัวสบู่มันจะ มันจะลื่น นะต้องล้างก่อน ตัวที่สองไปแล้วนะครับ ตัวที่สาม นะครับ เรียกว่า เรียกอะไรภาษาชื่อชื่อเต็มมันเป็นตัวชำระล้างเพิ่มฟองตัวหนึ่งนะครับนี่ครับเขาเรียกว่า อ่า ซัล ซัลโฟพอนหนึ่งศูนย์สามหรือ แอล เอส หนึ่ง เรียกว่า แอล เอส หนึ่งศูนย์สาม นะครับถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัย นะครับอันนี้ก็ อ่าอันนี้ก็ ครึ่งกิโลแต่ดูแล้วไม่น่าจะถึงนะครับ เพราะว่ามันมันหก นะครับ ผมจะเทไปทั้งหมดเลย อ่ะ พอดีมันหกนะครับผมเอาผมเทตรงนี้เลยแล้วกัน ขวดมันแตก อ่ะผมเทไปเลย อืมอันนี้ก็เป็น อ่า ตัวชำระล้างแล้วก็เพิ่มฟองนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ผงข้นนะครับ ผงข้นหรือโซเดียม คลอไรด์นะครับก็คือผงข้นผงข้นถ้าไม่มีก็เอาเกลือแกงเราก็ได้ครับ เอาเกลือแกงเราก็ได้ครับแต่วันนี้ผมมีผงข้นผมก็ใช้ผงข้นไปเลยนะครับเพราะว่า ผมจะ เทไปให้หมดทุกอย่างนะครับเพราะว่ามัน ค่อยๆไม่ได้เพราะว่า มันเปียกหมดแล้วนะครับเพราะว่า ผมทิ้งไว้นานจนแตกนะครับ ตัวที่สามที่จะต้องมีก็คือ น้ำนะครับ น้ำ แล้วก็ กันเสียนะครับแต่กันเสียผมไม่ผมไม่ใช้ ผมจะใช้ น้ำหมักแทนนะครับ ตัวหลักๆก็ มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมขอทำความสะอาดอุปกรณ์อย่างอื่นก่อนนะครับเพราะว่ามันเละเทะมากนะครับมัน มันเหนียวหนืดไปหมดเลย เสร็จแล้วเราก็กวนกวนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับผมไม่มีไม้พายผมก็ใช้ใบนี้ นะครับ กวนเพื่อให้น้ำยามันแตกปกติผมจะใช้ กวนทีละอย่างนะครับ n70 ก่อนนะครับแต่วันนี้มันเละเทะผมก็เลยจำเป็นจะต้อง เททุกอย่างรวมกันแล้วก็กวนนะครับ นี่ครับ น้ำยาหนึ่งกิโลสามารถทำได้ถึง <coughs> ยี่สิบ ลิตร นะครับ แต่ในภาชนะกวนของผมวันนี้มันไม่ถึง ยี่สิบ ลิตร นะครับ มันไม่ถึง ยี่สิบ ลิตร นี่ฮะ ข้นมากนะครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำ อ่าผมจะเติมไปทั้งขันนี่เลย ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่า เพราะว่ามันเละอยู่แล้วนะครับ อีกอย่างผมก็จะได้เรียนรู้ด้วยว่าถ้าผม เติมน้ำเยอะมันจะเป็นยังไงนะฮะพี่น้องเห็นไหมครับว่ามันเป็นก้อน และมันก็จะหมุนนี่เห็นไหม มันก็จะหมุนตาม นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม เวลากวนน้ำยา ผมถึงค่อยๆกวนทีละน้อยทีละน้อย นะครับ อืม อ่าทีนี้มันเริ่มแตกตัวแล้วนะครับ มันเริ่มแตกตัวแล้ว ผมก็ สบายขึ้นนะครับ แตกตัวแล้วผมก็จะกวนเร็วขึ้นนะครับผม อาจจะแต่งกายไม่สุภาพนะครับแต่ว่าเพื่อความสะดวกเพื่อความกระชับนะครับวันนี้ผมก็ต้อง ขออนุญาตแต่งแบบสบายๆนะครับ นี่ครับข้นมากนะครับ เข้มข้นมากนะครับ อืม นี่ครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ ใจเย็นๆทำพวกนี้ต้องใจเย็นๆอย่างน้อยก็ ประมาณสี่สิบนาทีนะครับประมาณสี่สิบนาทีบวกลบกำลังดีนะครับ มันเดินไม่ขึ้น เอาละครับ ทีนี้ผมจะเติมน้ำหมัก ผมเตรียมน้ำหมักไว้ ประมาณหกลิตรนะครับ วันนี้ผมจะเน้นน้ำหมัก อ่าเติมเท่านี้ก่อน ผมจะเน้นน้ำหมัก เพราะว่าผมมีน้ำหมักเยอะนะครับ ผมอาจจะทำเป็น แบบเข้มข้นไว้เพราะว่าในภาชนะมันไม่ถึงยี่สิบลิตรนะครับ มันทำได้ขนาดไหนก็เอาเท่านั้นโดยผมจะเริ่มจากน้ำหมักก่อนนะครับ น้ำหมักดียังไงนะครับ มันดีมากครับพี่น้องครับถ้าเราไม่ติดว่ามันจะต้องหนืดมันจะต้องข้นมันจะต้องมีฟองนะครับ น้ำหมักสามารถใช้อาบน้ำได้นะครับ ถ้าเราไม่ติด ตลาดนะครับนั่นก็คือมันจะไม่มีฟองมันจะไม่หนืดนะครับแต่ว่ามันสามารถชำระล้างร่างกายของเราได้อาบน้ำ อา อาบน้ำแล้วก็ สระผมได้นะครับ นะครับ พอดีมีขยะ นะครับโอเคเติมอีก ให้หมดนี่แหละเพราะว่าผมจะต้องเติมทั้งหมดนี้อยู่แล้ว นี่ครับผมเตรียมน้ำหมักไว้เท่านี้ นี่ครับโอ้โหข้นมาก ข้นมากๆเลยครับพี่น้องครับ ข้นจริงๆ โอ้โห ข้นหนืดเลย น้องดูสิครับ นี่ นี่ หนืดมาก ข้นหนืดเลยเพราะว่า ภาชนะมัน มันน้อยนะครับผมจะทำเป็นแบบ หัวเชื้อไว้นะครับเนื่องจากว่ามันแตกแล้วนะครับผมจะต้องรีบมาทำไว้นะครับ ก่อนที่จะเสียหายนะครับ อืม ต่อไปน้ำน้ำ ผมจะเติมให้หมดเลยใน ในนี้ อืม เพื่อที่จะได้กวนทีเดียวนะครับ อ่า นี่ครับ ก็พอดี นะครับ พอดีเลยนะครับแบบเข้มข้น ผมจะทำเป็น หัวน้ำยาซักผ้าแบบเข้มข้นเอาไว้นะครับเวลาจะใช้ผมจะต้องไปเติมอีก เติมน้ำเติมน้ำหมักหรืออะไรก็ว่าไปให้ มันเจือจางกว่านี้ ให้มันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ นี่ครับมันเข้มข้นมากนะครับ อืมเข้มข้นจริงๆนะครับโอเคเลยนี่ครับเยี่ยมมากสุดยอดนะครับ ผมอยาก เชิญชวนพี่น้องนะครับมาทำ น้ำยาซักผ้าใช้เองดีกว่านะครับถ้ามีน้ำหมักได้ยิ่งดีนะครับน้ำหมักจะนอกจาก จะเป็นตัวที่ช่วย ชำระล้างนะครับมันยังช่วยรักษา สิ่งแวดล้อมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราทำน้ำหมักเปลือกมะนาวนะครับที่ผมใช้อยู่นี่คือน้ำหมักเปลือกมะนาว เราก็จะได้ ออยนะครับน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกมะนาวนะครับ มาด้วยนะครับเวลาเรา ใช้เนี่ยชุด น้ำยาซักผ้าของผมชุดนี้ผมไม่ต้อง อใช้ น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยเพราะว่ามันจะนุ่มแล้วเพราะว่ามันผมได้ น้ำมันหอมระเหยจากเปลือกมะนาวอยู่แล้วนะครับมันก็จะนุ่มเองโดยอัตโนมัตินะครับไม่ต้องกังวลเรื่องว่ามันจะแห้งนะครับพี่น้องครับไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยสูตรของผมไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเลย นะครับ นี่ครับโอ้โห ข้นหนืดมากพี่น้องครับมันน่าใช้จริงๆนี่ฮะ อืม ให้พี่น้องได้ดูชัดๆนะครับ อืม คือจริงๆผมจะต้องเติมน้ำอีกประมาณเท่าตัวของมันนะครับมันถึงจะได้ขนาดพอเหมาะนะครับ ทีนี้ส่วนที่เหลือนะครับส่วนที่เหลือ ก็คือ น้ำหอม นะครับ น้ำหอม เทลงไปเลยพอดีมัน มันมันมัน มันแตก นะครับ ทั้งน้ำหอมทั้งกันเสียนะครับผมไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนเพราะว่ามันเป็นขวดเหมือนกันผมก็เลยเทไปทั้งหมดเขาไม่ได้เขียนว่า อ๋ออันนี้เป็นน้ำหอม นะครับอันนี้เป็นน้ำหอมแต่ว่าผมเทอันนั้นไปก่อนแล้วไม่ได้ดมก่อน แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะครับ อ่าเติมน้ำหอมเพื่อให้มันมีความหอม หอมมากครับพี่น้องโอ้โหน้ำหอมนี่หอมมาก ขนาดซื้อมาทิ้งไว้เป็นเป็นปีแล้วนะครับซื้อมาไว้เป็นปีแล้วมันยังหอมได้ขนาดนี้เลยนะครับ กวนอีกครั้งเพื่อให้มันเข้ากัน นะครับกวนอีกครั้งเพื่อให้น้ำยากับน้ำหอม อ่า มันเข้ากัน นะครับ อืม หลังจากกวนเสร็จแล้วผมก็จะทิ้งเอาไว้นะครับ ทิ้งเอาไว้ให้มันเนียนนะครับให้มันเนียนให้มันนุ่ม แล้วค่อย เทใส่ภาชนะ นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ดูสิครับมันเข้มข้นขนาดไหน นี่ ดูสิ อืม นี่ครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับใครมี มะนาวพี่น้องครับเอาไปทำน้ำหมักทิ้งเอาไว้นะครับสุดยอดมากขอบอกนะครับ โอเคครับพี่น้องครับเพื่อไม่ให้คลิปมัน ยืดยาวเกินไปนะครับตอนนี้ผมก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้ พบกันใหม่นะครับคลิปถัดไปนะครับและผมก็ต้องคนต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ